พี่น้อง เสียดายแต่มันเถ่าเนาะ มันอยากเถ่าจักหน่อยพี่ มันเถ่าพี่น้อง นี่ไงพี่น้อง แดงคันมันขาแดงให้มันเหื่อนไปนะพี่น้องโอ้ยล่ะ ล่ะ
มันคือว่าไม่กี่
ฝ้าวเล็กเลยอยาก ฝ้าว
ไม่ถ้าเป็นปู
ตรงนี้
ดอกได้งามจังเอาด้วยเจ้า
จ้าบ่มีแนวใส่ละพี่น้องเต็มตาแล้วเนี่ย มึงเนี่ย น้องปลาเห็ดอันนี้
นี่
เออ
พุ่นเก็บหมดเลยเด้อ
ละ บางแน่เต็มอยู่
เก็บมาเลยน้องบ่เอาเด้อ
โอ้ยบางแน่พี่น้อง อันซุ่มมาน้ำกันบ่อยากเอาพี่น้องเอ้ย เอาไปหนึ่ง หนึ่งแล้วกะ
มันหวานดอก
เออ หนึ่งแล้วกะตำแก้วบักพริกดิบพี่น้อง
ไม่ใช่หลี
นี่ ใส่
จ้าพี่ละ
โอ้ยบางแน่พี่น้องมาดอกงามคัก
เดี๋ยวไปทางพุ่นเดี๋ยวพุ่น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 แม่นเบิดพุ่น
ป๊าดพี่น้อง ป๊าดที่โท
ได้ได้เฮ็ดอันนี้เหรอกู
อืม ป๊าดพี่น้องมึงเนี่ย จ้าเอาไปหนึ่งเด้อเฮา หนึ่งละเฮ็ดแก้วบักพริกดิบพี่น้อง ป๊าด อันนี้ดงอัน ดงเห็ดทานพี่น้องมาพอดงเห็ดทานแล้ว เห็ดทานจังไหนก็มากระดอกกระเดียแต่พี่น้องเนี่ย ดอกนี้พอดีพอดีพี่น้องละ พอดี เห็ดแสบเด้พี่น้อง เห็ดแสบ เอาไปหนึ่งแล้วเฮาตำแก้วบักพริกดิบ อืม ไปไปต่อพี่น้อง ว่างหันพ่อ ป้าเห็ดทานหลายคักเอากระบเบิดพี่น้องมันเต็มกระตาก่อน มันอยู่เป็นกลุ่มๆ หลายโพดโพพี่น้อง ก็เจ้าสิเอาตั้งแต่เห็ดไข่ ส่วนมาก เฮ้ยพี่น้องเห็ดไข่ โอ้ยข่อยพ่อเห็ดไข่แล้วน้อย โอ้ยดอกงามพี่น้องละ นะ ข่อยพ่อเห็ดไข่แล้วพี่น้อง อืมละ บางเนี่ย เห็ดไข่เลยนี่พี่น้อง เห็ดไข่แล้วเป็นพี่น้อง นี่ ปาดพี่น้อง
มาเบิ่งคนใดเห็ดไข่ได้นี่เอิ้นเพิ่นรู้หลาย
อืม พ่นเดียวได้สามดอกพี่น้อง เฮ้ยพ่นเดียวก็ได้สามดอกพี่น้อง อืม นี่พ่อเห็ดแดงอีกแล้วพี่น้องละ นี่ เห็ดแดงอยู่ใกล้ๆกัน นี่พี่น้อง เบิ่งเนี่ยเห็ดแดงกับหลายหน่อยแถวนี้หน่อย นี่ แต่ว่ามันอยากเถ่าเลยพี่น้อง โอ้ยหลายครั้งหน่อย โอ้ เจ้ามาเก็บไม่น้อยหลายหลาย จ้า เอาเอาคือกันมันหลายไม่น้อยมึงเนี่ยเต็มอยู่น้อย ป้าดมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้อง ละ มันเป็นอย่างเห็ดแดง เต็มอยู่เขาเจ้าบ่เอาพี่น้อง ละ มูไปหอดใส่แล้วละน้อย ฮะ เฮาสิหลงป่าเด้ออุ้ยน้อย เห็ดแดงอุ้ยพี่น้องเนี่ย ป้าดคือหลายคักแต่พี่น้อง โอ้ยเอิ้นเขาเจ้าทาเฮาแน่น้อย นี่พี่น้อง น้อย เอิ้นเขาเจ้าทาเฮาเนี่ย อุ้ยน้อย พี่น้องมาหลายคักแต่หันมึงเนี่ย นี่อยู่ตรงหมองพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย ล่ะ เอาหลายไปได้ก็ได้พี่น้องมึงเนี่ย ป้าดที่โต คือหลายคักแต่พี่น้อง นี่ น้อยเขาเจ้าฮอดใส่แล้วน้อย ฮะ มึงเนี่ยแต่ว่าเปิดออกน้อย น้อย อากลากอยู่น้อย มึงเนี่ยพี่น้อง ป้าดจะมาหลายคักแต่พี่น้อง สิใส่ใส่เมื่อละบานมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องล่ะ ป้าดคือหลายคักแต่ ป้าดหลายคักหลายแน่หน่อย ฮะ แม่นอยู่ มึงไง มึงไงพี่น้องมึงไงมันหลายคักแต่ น้อยเขาบ่ไป เอาคือมีแต่น้อย ปะ ข้าเจ้าคือมีแต่ โอ้ยเขาเจ้าขึ้นเร็วแต่ว่า โอ้ยเขาเจ้ามาเก็บเห็ดจังไดมันเร็วคักแต่ฮะนี่ มองนี่ มันหลายพี่น้องเอาบ่เบิดเอาบ่เบิดมันหลาย ตรงนี้ เต็มทีบอยู่ มองนี่ มองนี่พี่น้องมองนี่ โอ้ยขอยอ่อนซ้อนดิ มองนี่ ดอกงามๆอยู่เด้พี่น้อง น้อยสมาหลายคักแต่น้อย มองนี่
มาดิ ถ้ายายหลีเก็บเห็ดแดงเกิน
มองนี่ ต้นย่างใหญ่ ต้นย่างใหญ่ใหญ่พี่น้อง นี่ นี่ป่าย่าง เบิ่งเห็ด เสียดายแต่มันเถ่าเนาะ มันอยากเถ่าจักหน่อยพี่น้อง พ่อเห็ดแดงนี่แหละอย่าตื้อ แต่ว่ามันอยากเถ่านี่ละบ่จักอึดจักอยาก อืมนี่ มันเถ่าพี่น้อง อืมอืม นี่ไงพี่น้อง มันเถ่า หอมย่าง หอมย่างไง มันออกน้ำหอมย่างพี่น้อง หอมย่าง ยายตื้อ เห็ดเห็ดแดงขาหยังก็มันมันหึ่น ขาแดงมันหึ่นบ่ คันเห็ดแดงขาขาวนี่บ่หึ่น โอ้ เห็ดเห็ดแดงคันมันขาแดงนี่มันหึ่นไปนะพี่น้องโอ้ยล่ะ ดอกงามๆก็เจ้าก็บ่เอา
แกก็ต้องเอาขาขาวๆ
อืม เห็ดแดงเอาขาขาวสิ มันจังบ่หึ่นนะสิพี่น้อง โอ้ยสาใจคักมือนี่พี่น้อง จะเป็นหลายคัก
นี่เห็ดอันนี้มันแซ่บที่หลี
ใส่ เฮ็ดนี่หยัง
เห็ดก้อเกี้ยงแซ่บอันนี้มัน
ตี้โอ้ เฮ็ดเสียบพะนะพี่น้อง
พ่ออยู่ดงนึงเหรอว่าเห็ดอันนี้มาเบิ่งเลย
เฮ็ดกอเกียงพี่น้อง
นี่เห็ดก้อเกี้ยงที่ว่ามันแซ่บ
ใส่มันเป็นดอกจังไดนี่บ่แม่นบ่
แมนแมนนั่นล่ะ
ฮะ เฮ็ดหยังก็เอาสักก่อน เฮามันบ่แม่นเซียนเฮ็ด เฮาใส่กระตาไปสักก่อนพี่น้อง นี่บ่เฮ็ดกอเกียง
แม่นนี่แหละแม่มันแซ่บ
อุ้ยแล้วมึงนี่พี่น้องมึงนี่
อุ้ยตายคุณ
จ้า ใส่ เฮ็ดหยัง
เห็ดแดงเจ้า
โอ้ยพี่น้อง สมาหลายค่ะแท้ตรงนี้
แดงที่แดงขาวขาว
เออ เพิ่นเพิ่นบ่เก็บเอาเลยพี่น้องเพิ่นได้หลายแล้ว อืม
ว่ามันสิล่างได้บ่มันเข่า
ตรงนี้ ป๊าบตรงนี้พี่น้อง ตรงนี้ตรงนี้ล่ะ ล่ะ
มันคือว่าไม่กี่
ฟ้าวเล็กเลยอยากทายไว้จังหน่อยเด้อพี่น้องปีนหน้าปีนหลัง ฟ้าว
ในภาพเป็นปูนี่
ตรงนี้ อืม ล่ะ ความมามันหลายพี่น้องนี่
อันนี้ดี
ตรงนี้
ดอกได้งามจังเอาด้วยเจ้า
จ้า
ข้างล่างของหนูนี่จะดอกของ
เพิ่นยันใหญ่หลีเอาทั่วที่ทั่วแดน
ที่แรกเขาก็เอาฮอนเฮ็ดอันนั้นเขาย่านเขาบ่ได้
เจ้าคือว่า
มันนี่เขาออกทิม
เจ้าคือว่าลูกพี่เจ้า
ไผล่ะ โอ้ย บ่มีแนวใส่ละพี่น้องเต็มตาแล้ว
สารเพิ่นมีสารหนึ่งอยู่นี่
มองเนี่ย ได้เบิดทุกคนแล้วพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นอันเพิ่นอันนั่นอยู่หันอยู่
ได้เต็มตาแล้วไปบันเมื่อบันพี่น้องเมื่อเมื่อเดี๋ยวมืออื่นมาอีกแน่นอน
เพิ่นไอ้เนี่ยก็ล่ะ เพิ่นสวดอันนั้นน่ะ
มืออื่นมาอีกแน่นอนเลยพี่น้อง
เพิ่นสวด
หลายปานนี่มองเนี่ยเต็มตาแล้วบ่มีแนวใส่แล้วพี่น้องไปไปเมื่อแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะใส่ปาดเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย
บ่มันมี